สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบบันทึกเวลาการทำงานครับ ก็คือระบบบันทึกเวลาเข้าออกงานในแต่ละวันนั่นเองนะครับผมมาดูครับว่าระบบทำงานยังไง มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ตัวระบบนะครับผมจะแจกไว้นะครับ จะแปะลิงก์ให้ดาวน์โหลดไว้ที่ลิงก์นี้ครับอ่ะนี่นะครับ มาดูคุณสมบัติของตัวระบบครับ ตัวระบบนะครับพัฒนาด้วย PHP Mysqli แล้วก็ Bootstrap เวอร์ชันสี่ นะครับผมแล้วก็รองรับการทำงานบน PHP เวอร์ชันเจ็ด นะครับ แล้วก็ PHP ห้า ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ มีระบบตรวจสอบสิทธิการใช้งานนะครับ ก็คือระบบ Login อ่ะนะครับ ตัว Password นะครับ มีการเข้ารหัส SHA หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าแก้ยังไงนะครับ มีระบบบันทึกเวลาเข้าออกในแต่ละวันนะครับ มีระบบป้องกันการบันทึกข้อมูลซ้ำ แล้วก็มี List แสดงประวัติการบันทึกการเข้าออกงานในแต่ละวันนะครับ มีระบบ Logout นะครับ แล้วก็อื่นๆ สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เต็มที่ครับ ระบบนี้ผมแจกให้ฟรีเลยนะครับ แจกทั้งโค้ดทั้ง Database นะครับ ให้ไปทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเงื่อนไขการแจกนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แจกสำหรับให้เอาไปศึกษาแล้วก็พัฒนาต่อยอดได้เต็มที่ไม่มีข้อผูกมัดครับ มาดูครับภาพการทำงานของระบบนะครับ หน้าหลักของระบบครับ หรือว่าหน้าแรกของระบบครับ ก็จะเป็นฟอร์มล็อกอินครับนะครับ ก็ให้กรอกรหัสพนักงานแล้วก็ password นะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเจอโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ให้บันทึกเวลาเข้าออกงานในแต่ละวันนะนี่ครับภาพการทำงานอ่ะนะครับ แล้วก็จะมี list บอกครับว่าในแต่ละวันครับเข้างานเวลาเวลาไหนแล้วก็ออกงานเวลาไหนนะครับ ผมทำงานง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปต่อยอดได้เต็มที่นะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูนะครับลิงก์การทำงานอ่ามาดูนะครับโค้ดนะครับลิงก์ที่จะเข้าไปดาวน์โหลดโค้ดนะครับ อยู่ที่ลิงก์นี้ครับอ่ะเอาไว้บน GitHub ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ให้เจอ แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาอ่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วจะเข้าไปที่ GitHub นะครับอ่ะแล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า Work IO นะครับ นี่คือนะครับข้อมูลไฟล์ที่มีในระบบนะครับ มีแค่นี้ง่ายๆ ไม่กี่ไฟล์นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับคือไปที่ clone or download ครับ สีเขียวแบบนี้ครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลด zip ไฟล์นะครับ ดาวน์โหลด zip ไฟล์ได้แล้วครับ จะได้ไฟล์ชื่อว่า Work IO master มา แล้วก็แตกไฟล์ออกมาครับ หรือว่า extract ไฟล์นะครับ จากนั้นก็คัดลอกไฟล์ครับไปไว้ใน xampp htdocs นะครับ xampp htdocs นะครับอ่ะนะครับ เอาไว้ใน xampp htdocs อ่ะนี่ครับ ได้โฟลเดอร์ Work-IO ขีด master มานะครับ ผมลบคำว่า master ออกให้เหลือแค่โฟลเดอร์ว่า Work-IO นะครับ สั้นๆแบบนี้ครับ อ่ะนี่ครับ Work-IO นะครับผม จากนั้นครับผมจะพาติดตั้งครับ อ่ะผมก็ลากตัวโฟลเดอร์ project นะครับมาใส่ในโปรแกรม Sublime Text นะครับ หรือว่าโปรแกรมที่คุณใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ ไฟล์ที่ให้ไปนะครับก็จะมี index dot php นะครับ อ่ะอันนี้เป็น Bootstrap เวอร์ชันสี่ นะครับ ก็คือแสดงแค่ฟอร์ม login นะครับ แล้วก็มีไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อเช็คการล็อกอินก็คือ authent dot php อ่ะนะครับ อันนี้เข้ารหัสแบบ Sha หนึ่ง แบบง่ายๆนะครับ มีไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ชื่อว่า condb นะครับ เดี๋ยวจะพาติดตั้งนะครับ มีไฟล์ logout ชื่อว่า logout dot php มีไฟล์ที่แสดงนะครับ list นะครับ หรือว่าหน้าบันทึกเวลาเข้าออกก็คือ profile dot php แล้วก็มีไฟล์บันทึกการเข้าออกงานก็คือ save dot php นะครับ แล้วก็มีไฟล์ที่นะครับเป็น database ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง dot sql อ่ะนี่ครับ จะมีโค้ดในการสร้าง database แล้วก็สร้างตารางให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในโฟลเดอร์ img ครับอ่ะก็จะมีรูปตัวอย่างให้นะครับ เป็นรูปพนักงานนะครับผมอ่ะทีนี้การติดตั้งครับ ให้เรามาโฟกัสไฟล์นี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง dot sql นะครับ เราจะ import ตัว database เข้าไปก่อนนะครับผมอ่ะเราเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ไปที่ phpMyAdmin นะครับ ไปที่ phpMyAdmin นะครับ จากนั้นคลิก import ได้เลยครับ พอคลิก import แล้วก็ choose file ครับอ่ะนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Work-IO ของเราครับอ่ะแล้วก็เลือกไฟล์นี้ครับ หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง dot sql ดับเบิลคลิกเข้ามาอ่ะนี่ครับ ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ go ได้เลยครับอ่ะคลิก go หนึ่งครั้งนะครับอ่ะคลิกเสร็จแล้วอ่ะนะครับ import เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูครับใน database ชื่อว่า workshop underscore work underscore io นะครับ ใน database ครับจะมีตารางให้ สอง ตารางด้วยกัน ตารางแรกครับ tbl underscore emp นะครับ ก็คือตาราง employee นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อมูล demo ให้ทั้งหมด สี่ ข้อมูลด้วยกันนะครับ การเข้าใช้งานครับ username password นะครับ ให้ดูที่คอลัมน์ m underscore username นะครับอ่ะอย่างเช่น username ตองหนึ่ง password ก็ตองหนึ่งเหมือนกัน username ตองสอง password ก็ตองสองเหมือนกัน username ตองสาม password ก็ตองสามเหมือนกันนะครับ username ตองสี่ password ก็ตองสี่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเรา import ตัว database เรียบร้อยแล้วนะครับ workshop underscore work underscore io นะครับ มี table สอง table ด้วยกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราไป config การเชื่อมต่อ database นะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่ชื่อว่า condb ขึ้นมาครับ อ่ะ condb dot php นะครับ อ่ะนะครับ localhost ไม่ต้องเปลี่ยน root นะครับ ถูกต้องแล้วเป็น username สำหรับเข้าใช้งานในเครื่องเรานะครับผม แล้วก็ password ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าใครมีการตั้งก็ใส่ password ให้ถูกต้อง แต่ถ้าใครติดตั้งโปรแกรม XAMPP และไม่ได้ตั้ง password ก็เว้นว่างไว้แบบนี้ครับ อ่ะนะครับ ใครตั้ง password ก็ใส่เข้าไป ใครไม่ได้ตั้งก็ไม่ต้องใส่ ต่อมาครับ ชื่อ database อ่ะถ้า import ไฟล์ที่ผมให้ไปเลยก็จะได้ชื่อตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้ชื่อตามนี้เลยนะครับผม อ่ะติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาทดลองใช้งานครับ การทดลองใช้งานครับ เราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ อ่ะพิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง หรือว่าจะ localhost ก็ได้ จากนั้น slash ครับ พิมพ์คำว่า Work-IO ครับ อ่ะแล้วก็ enter ครับ enter ครับ หน้าแรกของระบบเลยก็คือ ระบบ login นะครับ ระบบ login นะครับ ระบบ login ครับ เราจะใช้บัญชีในการ login ที่อยู่ในตาราง tbl underscore erp อ่ะ นี่ครับ นะครับ username password ใส่เหมือนกันนะครับ ดูที่คอลัมน์ m underscore username นะครับ อย่างเช่นผมทดลองนะครับ ทดลอง login นะครับ รหัสตองหนึ่งอ่ะนะครับ รหัสพนักงานตองหนึ่ง password ก็ตองหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็คลิก login อ่ะนี่ครับ พอคลิก login เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ก็จะเจอรหัสพนักงานนะครับ เจอเวลาเข้างานนะครับ ซึ่งเวลาเข้างานคือเวลาที่มีการบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เวลาออกจากงานเนี่ยต้องหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะขึ้น Input ให้คลิกบันทึกได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบันทึกตอนนี้ก็ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลอะไรเลยนะครับอ่ะทีนี้ครับ ผมจะลองนะครับล็อกอินของคนที่ยังไม่มีการเข้างานในวันนี้ให้ดูนะครับ โดยที่ดูที่ Work IO ครับ ที บี แอล Work IO ครับอ่ะนะครับ ของวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้มีแค่ ไอ ดี สาม กับ ไอ ดี หนึ่ง นะครับ ผมจะลองล็อกอิน ไอ ดี สอง ครับ ไอ ดี สอง ก็คือตองสองอ่ะล็อกอินครับอ่ะเห็นไหมครับ จากนั้นครับผมก็บันทึกเข้างาน บันทึกข้อมูลสำเร็จอ่ะเห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนอ่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสามนะครับ เข้างานเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ สมมุตินะครับ ซึ่งความเป็นจริงก็คืออาจจะเข้าก่อน แปดโมงหรือเข้าก่อน เก้าโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนะครับผมอ่ะทีนี้เวลาออกจากงานครับ ด้วยความที่เรา fix ระบบไว้ก็คือหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมครับอ่ะเราจะลองมาแก้โค้ดดูครับอ่ะนะครับ ลองมาแก้โค้ดดูนะครับ เราเข้าไปแก้ที่ profile dot php นะ profile dot php นะครับ อ่ะนี่ครับ บรรทัดนี้ครับบรรทัด เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่ะผม fix ไว้ว่า ถ้า time now นะครับ ตัวแปร time now ที่มาจากตรงนี้ครับ อ่ะเวลาปัจจุบันนี่ครับ มากกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาถึงจะแสดง input ในการนะครับ แสดงเวลาออกงานนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นนะครับ สิบสี่ แล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น สิบสี่ แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าจะรอให้เวลาถึงนะครับ ต้องรออีกหลายชั่วโมงนะครับ อ่ะแล้วลองเปลี่ยนโค้ดเล่นๆดู refresh อ่าเห็นไหมครับ แสดงเวลาออกจากงานจากนั้นแล้วก็บันทึกได้เลย อ่ะนี่ครับ พอบันทึกเสร็จแล้ว อ่ะนี่ครับ เวลาที่ออกจากงานก็จะมาแสดงตรงนี้นะครับ และเราไม่สามารถบันทึกซ้ำได้ อ่ะเห็นไหมครับ ไม่สามารถบันทึกซ้ำได้นะครับผม อ่ะผมจะลองสร้าง user ขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ อ่ะผมคัดลอกนะครับ user ที่เป็นตองสามมานะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยน username เป็น ห้าห้าห้า นะครับ แล้วก็ password ห้าห้าห้า เหมือนกันนะครับ แต่ตรงฟังก์ชันของ password ครับ นี่ครับ เลือกเป็น sha one ไปก่อนนะครับ ผมพาทำแบบง่ายๆนะครับ sha one อ่ะเปลี่ยนชื่อเขานิดนึงครับอ่ะ go ครับอ่ะนี่ครับ ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ มีสิทธิ์เป็น staff นะครับอ่ะ M level เป็น staff นะครับผมอ่ะลองล็อกอินดูครับอ่ะ logout คนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองล็อกอินครับ user ห้าห้าห้า password ห้าห้าห้า คลิกล็อกอินอ่ะนี่ครับ คนที่ไม่เคยมีการบันทึกการเข้างานมาก่อน มันจะก็ไม่อ่ามันจะไม่แสดงข้อมูลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นมากกว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอ่ะ refresh อ่ะนะครับ ก็จะแสดงแค่ช่องให้เข้างาน คลิกบันทึกอ่ะบันทึกข้อมูลสำเร็จเห็นไหมครับ พอบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็บันทึกไม่ได้นะครับ ก็บันทึกไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ครับสมมุติว่าตอนนี้ถึงเวลาเช็คเอาท์ออกจากงานแล้วนะครับผมเราก็อ่ะลองไปเปลี่ยนโค้ดดูครับอ่ะเป็น สิบสี่ นะครับ มากกว่า สิบสี่ นาฬิกาก็พออ่ะนะครับ จากนั้น refresh อ่ะเห็นไหมครับ ขึ้นช่องเวลาออกงาน คลิกบันทึก บันทึกข้อมูลสำเร็จ เห็นไหมครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้ แล้วก็ข้างบนก็จะโชว์เฉพาะเวลานะครับที่มีการบันทึกเข้าไปนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาเข้างาน เวลาออกงานนะครับผมอ่ะหน้านี้ก็คือสร้างเงื่อนไขนะครับในการเช็คไว้ด้วยนะครับอ่ะนะครับ ไปดูโค้ดกันนิดนึงครับ หน้าที่ชื่อว่า profile dot php คือหน้านี้ครับ อ่านี่ครับ ใช้ session start ที่ผ่านการเช็ค login มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์เช็ค login ชื่อว่า authent dot php อ่ะนี่ครับมาไล่โค้ดดูได้นะครับ อ่ะแล้วก็ query ข้อมูลของสมาชิกที่มีการ login เข้ามา ประกาศตัวแปรนะครับ เวลาปัจจุบันนะครับวันที่ปัจจุบัน แล้วก็ query ข้อมูลที่มีการบันทึกลงไปในตารางที่เก็บวันเข้างานออกงานอ่ะเก็บเวลาเข้างานออกงานก็คือ ที บี แอล นะครับ ที บี แอล Work-IO นะครับ เพราะว่าระบบเรามี สอง ตารางนะครับ อ่ะนี่ครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มีตาราง อี เอ็ม พี คือตารางเก็บบัญชีพนักงาน ที บี แอล Work-IO คือตารางบันทึกเวลาเข้าออกพนักงานในแต่ละวันนะครับผม อ่ะนี่ครับ อ่ะนี่ครับมีนะครับสร้างเงื่อนไขไว้ครับ ถ้าบันทึกเวลาเข้างานแล้วก็จะแสดงเวลาที่บันทึกนะครับ แต่ถ้ายังไม่บันทึกเวลาเข้างานนะครับ ก็จะแสดงเวลานะครับ ปัจจุบันแล้วก็คลิกบันทึกงาน เวลาออกงานเหมือนกันครับ อ่านี่ครับ ของเดิม fix ไว้ที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หรือจะ fix มากกว่านี้ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าให้โค้ดไปทั้งหมดเลย คุณไป modify เพิ่มเติมได้เต็มที่นะครับ อ่ะถ้าเวลามากกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปถึงจะสามารถแสดงนะครับ แสดงฟอร์มในการบันทึกเวลาออกงานได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลานะครับ ก็จะซ่อนไปนะครับ แล้วก็แสดงข้อความว่าหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งฟอร์มนี้ครับ action ไปที่ไฟล์ชื่อว่า save dot php อ่ะ เปิด save dot php ดูครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ถ้า input ชื่อว่า work in ไม่ใช่ค่าว่าง อ่ะ ก็เข้าเงื่อนไขนี้ครับ อ่ะ สร้างเงื่อนไขไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่บันทึกเข้างานใช้ insert นะครับ อ่ะ แต่ตอนที่มีการบันทึกเวลาออกจากงานใช้ update อ่ะ นี่ครับ ใช้นะครับ isset ในการเช็ค input แต่ละอัน อ่ะ นี่ครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ลองดาวน์โหลดไปเล่นนะครับ แล้วก็นะครับ ลองมาไล่โค้ดดูครับว่ามันทำงานอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ได้ระบบไปแล้วครับ เอาไปพัฒนาต่อนะครับ ทำต่อให้เต็มที่เลยให้มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ เข้ามาดาวน์โหลดที่ลิงก์นี้นะครับ เปิดลิงก์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม